Attention please. EVA Airways is taking passenger Kamonen Marcel Johannes.
สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามารีวิวเล้านะครับ
Passenger
โดยวันนี้ผมจะใช้เป็นบัตรของ Priority Pass
Kamonen Marcel Johannes. Passenger on flight
คู่กับ Boarding Pass นะครับ
DR075. Flight DR075.
เล้าแรกที่เราจะมาเข้ากันนะครับ เป็นเล้า ของ Miracle Lounge นะครับ ซึ่งเล้านี้จะอยู่ตรงข้ามกับเกต D6 นะครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในเล้า นะครับของ Miracle ข้างในก็จะมีที่นั่งให้พักผ่อนมากมายนะครับ แล้วก็มีตารางเที่ยวบินให้ดู ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นห้องอาบน้ำนะครับ เดี๋ยวพามาดูห้องอาบน้ำ อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องอาบน้ำนะครับ ก็อุปกรณ์ต่างๆก็ครบครันนะครับ ก็จะมีทั้งผ้าเช็ดตัว สบู่ ยาสระผม ทุกอย่างนะครับ โลชั่น เราสามารถมาอาบน้ำที่ห้องอาบน้ำที่นี่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของที่นั่งรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็ที่นั่งพัก ก็จะมีเครื่องดื่ม หลายประเภทนะครับ แล้วก็มีรายอาหารเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ ก็จะมีสลัดแล้วก็ มีอาหารไทยต่างๆนะครับ มีซั่ว อันนี้เป็น ไก่ แล้วก็จะมีรายอาหารเป็นข้าวมันไก่แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันนี้สามารถสั่งทำได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นไอศกรีม แล้วก็มีพวกขนมปังต่างๆนะครับ อันนี้คืออาหารที่เราจะทานกันนะครับ ก็จะมีข้าวมันไก่ มีเกาเหลา แล้วก็มี ปูอัดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพามาดูเล้าที่2นะครับ คือเล้าของ The Coral นะครับ อันนี้ก็จะเลยเกต D1 มาอีกนะครับ จะอยู่ทางนี้ เล้าแรกจะเป็นเล้าของ First Class นะครับ ซึ่งบัตร Priority เนี่ยจะเข้าไม่ได้ บัตร Priority จะเข้าได้ใน อีกเล้าหนึ่งนะครับ เดินต่อไป เล้าของ Coral เนี่ยเป็นเล้าที่เปิดใหม่นะครับ เมื่อ ไม่กี่เดือนผ่านมานี้นะครับ อันนี้จะเป็นเล้าที่ผมชอบมากที่สุดในสุวรรณภูมินะ เพราะว่าข้างในที่นั่งก็จะค่อนข้างดี ก็จะเป็นที่นั่งแบบเป็นโซฟา แล้วก็มีที่ชาร์จแบตมี ไลน์อาหารครบเครื่องนะครับ อันนี้คือไลน์อาหาร เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะ ถึงแล้วครับ The Coral ครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในเล้านะครับ ก็จะมีที่นั่งแล้วก็มีห้องต่างๆ เดี๋ยวพามาดูไลน์อาหารก่อนนะครับ ก็จะมีเป็นพวกติ่มซำ แล้วก็มีอาหารไทยต่างๆนะครับ มีผัดไทยด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโซนที่เป็นโซนสลัด แล้วก็มี ให้ทำส้มตำทานเองได้นะครับ ส่วนมุมเครื่องดื่ม ก็จะมีเป็นน้ำผลไม้ แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆในตู้นะครับ อันนี้ก็จะมีพวกขนมปัง แล้วก็ appetizer ต่างๆ มีผลไม้นะครับ แล้วก็มี ขนมจีน จริงๆเรานี้นะครับสำหรับ ท่านที่เข้ามาใช้บริการจะสามารถนวดได้ 15 นาทีนะครับ ซึ่งสามารถ request พนักงานได้นะครับ แล้วก็จะมีบาร์เครื่องดื่ม รวมถึงชากาแฟนะครับ สามารถบริการตัวเองได้ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งต่างๆนะครับ รวมถึงมีห้องให้นั่งนะครับ ซึ่งห้องเหล่านี้ก็สามารถเข้ามานั่งได้โดยไม่ต้องจองนะครับ ก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะเป็นส่วนตัวนะครับ อันนี้ผมชอบ เราที่นี่มาก ครับ บรรยากาศโดยรวมของเราก็จะมีประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศทางเดินไปห้องน้ำนะครับ ห้องรับรองของที่นี่จะไม่มี บริการในส่วนของห้องอาบน้ำนะครับ จะมีเพียงแต่ห้องน้ำภายในเรา จะแยกชายหญิงนะครับ อันนี้คือบรรยากาศภายในห้องน้ำนะครับ และตอนนี้เราก็ออกมาจากเราแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ใกล้ๆกับประตู D1 นะครับ แต่เราต้องไปขึ้นเครื่องอีกไกลเลย ที่ E2 นะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องใช้เวลาในการเดินประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันบนเครื่องว่า เครื่องบินของสิงคโปร์แอร์ไลน์มีอะไรบ้างนะครับ